ตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เราจะมาทำอะไรนะคะทำเค้กกันใช่ไหมอ่าเดี๋ยวครั้งแรกเราก็ตักเค้กเข้าไปเลยนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ คุณดาวินดูนะคะ เราใส่เค้กลงไปนะคะเนี่ยนะคะ ใส่เค้กลงไปแป้งเค้กนะคะ ใส่แป้งเค้กลงไปเราจะมาทำ brownie mix นะคะทำ brownie mix กัน โอเคนะคะ ใส่บราวนี่เข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ egg นะคะ ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ไปหนึ่งฟองเนาะ ใส่ไข่ไปหนึ่งฟองนะคะ นี่นะคะ ใส่ไข่ไปหนึ่งฟองนะคะเทไข่ไปหนึ่งฟองนะคะใส่ใช้ตัวนี้ก็ได้นะดาวินดาวินดาวินเอามือจับไว้นะคะเอามือจับไว้แล้วก็คนๆเราก็ใช้เอ่อ oil นะคะ olive นะคะ ใส่ไปหนึ่งส่วนสามนะคะ ใส่ไปหนึ่งส่วนสามนะครับ ครับ
Happy.
แล้วเราก็ใส่น้ำน้ำเปล่านี่จะเป็นหนึ่งส่วนสองนะคะ ใส่น้ำเปล่าหนึ่งส่วนสองใส่น้ำเปล่าลงไปเลยครับลูกโอเคดาวินคนนะครับคนคนคน mix ไปด้วยกันนะคะนี่เป็นบราวนี่นะคะดาวินต้อง mix mix ไปเลยนะคะ mix mix เลยครับลูกดีมากครับ สไปเดอร์แมนช่วยมามีนะคะช่วยมามีนะคะสไปเดอร์แมนทำเค้กอะไรคะเนี่ยทำเค้กตัวนี้ใช่ไหม เค้กนะคะสไปเดอร์แมนนะคะสไปเดอร์แมนทำเค้กหน่อยนะครับ สไปเดอร์แมนคนแป้งเขาลูกคนแป้งเข้าดาวินคนแป้งนะครับคนคนไปลูกคนไปนะคะสไปเดอร์แมนดีมากครับช่วยหน่อยครับสไปเดอร์แมนช่วยมามีหน่อยครับโอเคสไปเดอร์แมนช่วยหน่อยครับสไปเดอร์แมน cooking หน่อยครับลูกโอเค
Not cooking. I just gonna.
Yeah โอเค good boy นี่ก็จะเป็นบราวนี่นะคะสไปเดอร์แมน cooking บราวนี่ช่วยมามีนะคะสไปเดอร์แมนเก่งจังเลยครับช่วยมามีนะครับ ลูก
Yeah, he good job.
Yeah you do a good job good boy อืมสไปเดอร์แมนนะคะทำเค้กเก่งมากเลยนะคะ ตรงนี้โอเคนะคะ นี่เราก็พยายาม mix ให้มันเออเห็นไหมคะหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เนาะจะเริ่มที่มันจะได้ที่แล้วนะคะโอเคนะคะ อือฮึ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เราก็ mix mix ไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้ mix ไปเรื่อยๆนะคะ mix ไปจนกว่า ใช้ตัวนี้ก็ได้นะลูกลองใช้ไหมเราไม่ลองใช้ตัวนี้ไหมครับ ใช้ไม้พายตัวนี้เนาะ จากนั้นเราก็ใช้เนี่ยนะคะ สเปรย์เนี่ยนะคะ ฉีดไปนะคะ โอเค don't worry ค่ะ don't worry โอเคค่ะ help mommy ค่ะ ฉีด ไปนะคะ
I just
ฉีด oil ลงไป
No, it's not chemical.
ค่ะ ไม่ใช่ chemical ค่ะลูก ฉีด oil ลงไปนะคะ
It's not chemical.
โอเคค่ะ จากนั้นเอาที่ตรงนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยเค้กที่เราโอเคค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เค้กนี่นะคะ ใส่ที่เราคนไว้แล้วเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วเราฉีดสเปรย์แล้วเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ เทเค้กลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้สไปเดอร์แมนช่วยนะคะ สไปเดอร์แมนเขาเก่งมาก
Open it, Daddy Brownie.
ง่ายๆนะคะเรา ใช้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เขี่ยมันนะคะเขี่ยให้มันเอ่อ ยังไม่กินนะคะลูกยังไม่สุกนะยังไม่สุกนะคะเขี่ยเขี่ยดีๆก่อนเขี่ยดีๆเขี่ยเขี่ยเขี่ยให้มันกระเด็นไปเขี่ยดีๆลูกเขี่ยอย่างนี้เขี่ยเขี่ยแป้งไปเขี่ยแป้ง นะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะหน้าตาเดี๋ยวเราจะเอาไปเอาไปเอ่อเอาไปเอ่อทำขนมนะคะอบนะคะเพื่ออบเป็น Brownie นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหมครับสไปเดอร์แมน ใช่ไหมครับ
Yeah, ใช่ไหมครับ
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 โอเคก็จะมา bake กันนะคะ bake ตัวนี้เนาะที่เราทำไว้นะคะเอ่อ bake อยู่ที่ three hundred fifty นะคะสามร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็สตาร์ทเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำ time up ไปที่เอ่อลองที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดนาทีนะคะ นาทีก่อนนะคะแล้วกด start กดไปที่สามใช่ ไหม
Want eat it.
You wanna eat it? Okay. Wow, it's hot ไหม
Yummy.
Yummy. Okay. Good boy. Okay. นี่สไปเดอร์แมนกำลังจะจับเอ่อบราวนี่กินนะคะเป็นไงครับสไปเดอร์แมนโอเคเดี๋ยวมามีทำให้กินนะ โอเคนะคะนี่แล้วนะคะสไปเดอร์แมนตอนนี้สไปเดอร์แมนเขาอยากกินแล้วนะคะเขาก็คือจะโกรธหน่อยเนาะเขาอยากกินแล้วโอเคนี่คือบราวนี่ใช่ไหมครับใช่บราวนี่ไหมลูกบราวนี่ไหมครับดาวินสไปเดอร์แมนกำลังกินบราวนี่ที่ทำนะคะ ว้าวอร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมครับสไปเดอร์แมน So yummy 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 อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับคุณดาวินครับ กินใหญ่เลยครับ อร่อยไหมครับคุณดาวิน คุณดาวินกิน คุณดาวินกินเค้กแล้วก็กินใหญ่เลยนะคะ Yummy or not ดาวิน Yummy นี่นะคะเค้กคุณดาวินนะคะเค้กบราวนี่นะคะนี่คุณดาวินทุบเค้กเองนะคะอ่ะกินเลยครับ กินเลยครับอิ่มแล้วเหรอครับ อิ่มแล้วเหรอครับ กินเลยครับดาวิน ดาวินครับ Yummy Yummy.